สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูมะขามป้อมในสวนนะครับ นี่นะแต่รกหน่อยนะครับ แต่จะพามา ทำความรู้จักกับนิสัยเขากันนะครับสำหรับเจ้ามะขามป้อม นะสังเกตว่าเห็นดอกขาวๆเต็มต้นเลยนะครับ ปกติที่ผมเคยถ่ายเนี่ย ก็จะเป็นใบเนาะแต่ชุดนี้เนี่ยมันเขาเพิ่งผลัดใบไปนะครับ สังเกตว่าช่วงสักอ่าปลายปลายกุมภาถึง อ่าโทษครับผมปลายปลายมกราแล้วก็เดือนกุมภาเนี่ยใบเขาจะร่วงหมดต้นเลยนะครับ ร่วงหมดต้นเลยเหลือแต่ก้านนะครับ ถ้าคนไม่เคยรู้จักนิสัยเขาเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาตายได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นธรรมชาติของเขาเวลาเข้าหน้าแล้งนะครับ เขาก็จะต้องผลัดใบเพื่อลดการคายน้ำเนาะหน้าแล้งเขาหาน้ำมาเลี้ยง ตัวเองได้ลำบากนะครับเขาก็จะผลัด ผลัดใบเอาใบทิ้ง เพื่อลดการคายน้ำเนาะแล้วก็ แตกใบใหม่นะครับในช่วงนี้แหละครับช่วง มีนาเมษาเนี่ยเขาจะแตกใบใหม่ นะครับไอ้ที่เห็นดอกขาวๆนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ยโฟกัส นี่ครับดอกขาวๆเนี่ย ไม่ใช่ ดอกที่ออกผลนะครับ แต่เป็นดอกที่เขาเรียกว่าดอกใบนะครับดอกคือดอกเพื่อแตกใบต้นนี้น่าจะเห็นชัด นี่ครับ นี่ดอกขาวๆเนี่ย เพื่อจะแตกใบนะครับดอกอ่อนๆเขาก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบนี้ เนาะเดี๋ยวพอ ดอกเขาแก่นะครับดอกเขาแก่เขาจะเป็นแบบต้นเมื่อกี้ครับ พอดอกเขาแก่ก็จะแตกใบดอกตัวดอกก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล นี่สีน้ำตาลแบบนี้ครับ แล้วก็ ใบเขาก็จะแตกออกมานะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะ มีใบเต็มต้นเลยก็จะร่มรื่นนะครับหลังจากที่ใบเขาแข็งแรงแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็น อ, ออกดอกอีกรอบหนึ่งเพื่อมีผล นะครับสำหรับนิสัยใจคอของ มะขามป้อมนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้นะครับช่วงนี้ทุกต้นเลยนะครับสังเกต ทุกต้นเลยจะออกดอก เหมือนกันหมด นะจะมีต้นใหญ่นู่นครับ เวลาที่เขาผลัดใบนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่า ฟาบ อ่านี่ครับต้นเนี้ย เวลาที่มะขามป้อมเขาผลัดใบก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหลือแต่ก้านนะครับคนก็ ไม่รู้จักก็อาจจะคิดว่า อ่าเขาตายนะครับจริงๆไม่ใช่นะเขาผลัดใบเดี๋ยวพอเขาผลัดใบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่นะครับ อ่า นี่เป็นดอกเขา เดี๋ยวพอเขา เต็มต้นแก่เต็มที่เขาจะกลายเป็นใบนะครับ มันก็จะสวยงามอีกครั้งหนึ่งเป็นวงจรชีวิตของเขา สำหรับมะขามป้อมเนี่ยนะครับ ผมที่ผมปลูกมาเนี่ย ก็ ประมาณสามปีนะครับ จะให้ลูกชุดแรก ประมาณสามปี ดูแลประคบประหงมกันนิดนึง ก็สามปีก็ให้ให้ผลผลิตนะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากได้ผลผลิตเยอะๆเนี่ย เราก็จะต้อง ปลูกเยอะ อันนี้ผมปลูก ห่างกันแปดคูณแปดนะครับแปดคูณแปดตารางเมตร เพราะว่าพุ่มเขาถ้าสังเกตพุ่มเขาเนี่ย พุ่มเขาจะไม่สูง แต่ว่าจะออกข้าง เพราะฉะนั้นจะกินพื้นที่มาก ถ้าหากว่าเราปลูกติดกันนะครับ กิ่งเขาจะ ชนกัน พอกิ่งชนกันเนี่ย ดอกก็จะร่วง พอดอกร่วงเนี่ยมันก็จะไม่ได้ผลผลิต เพราะฉะนั้นใครจะปลูกมะขามป้อมเนี่ยจะต้อง เปลืองที่นิดนึงนะครับ มะขามป้อมต้นหนึ่งจะใช้ที่ค่อนข้าง เยอะมาก เราก็จะต้องเตรียมที่ไว้ แต่หากว่าปลูกไว้กินแค่ต้นเดียวเงี้ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าจะปลูกเป็นพาณิชย์เนี่ยก็ต้อง เปลืองที่นิดหนึ่ง อย่างที่ตรงเนี้ย สองไร่นะครับ ก็ปลูกไว้ประมาณสี่สิบสี่ต้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสี่สิบสี่ต้น ประมาณสี่สิบต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา ใช้ที่เปลืองมาก ผลผลิตที่ผมได้เนี่ย อของผมมันเพิ่งจะสี่ปีเข้าปีที่ห้านะครับ ผลผลิตมันก็ยังไม่เยอะ ก็ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก ยี่สิบกิโลได้นะครับ ช่วงนี้ประมาณนั้นเนาะ แต่ส่วนของป้าผมเนี่ย เขาปลูกมาหลายปีแล้วก็ต้นหนึ่งตกร้อยกิโลกรัมเหมือนกัน อย่างอินทรีย์นี่ผมก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบบาทถึงแปดสิบบาท แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่วง ก็ร้อยกิโลโลละห้าสิบก็ต้นละห้าพันบาทต่อปี สี่สิบต้นก็ เท่าไหร่ สองแสน เนาะ คิดผิดป่าวะ สี่สิบต้นน่าจะประมาณสองแสนนะครับ ก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ ถ้าเกิดว่า ปลูกไว้เนี่ย ก็พอได้อยู่สำหรับเกษตรกรที่ สนใจนะครับ ก็ลองหาข้อมูลกันได้เนาะ แต่ว่าจากทางเพจผมก็มีแต่อาจจะเป็นข้อมูลที่ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในช่วง ทดลองของผมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเจอว่าส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดีผมก็จะจะตอบตรงๆนะครับ เพราะว่าเราเจอจริงๆผมไม่ได้มีได้ส่วนได้ส่วนเสียกับการขายพันธุ์หรืออะไรนะครับ ผมก็ ถ้ามีข้อมูลอะไรผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับเจ้ามะขามป้อมนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะ ยาวเกินไปนะครับ คลิปสักห้านาทีกำลังสวยเนาะเดี๋ยวเราก็จะจากกันไป ด้วยมะขามป้อมต้นนี้แล้วกัน แผลขยายกำลังสวยเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณครับ